สวัสดี เราชื่อชิชินะ เราเป็นโปรแกรมที่ถูกออกแบบมาเพื่อช่วยผู้คนที่ยังไม่รู้วิธีการดูแลรักษาคอมพิวเตอร์ เดี๋ยวตามเรามาเลย เราจะอธิบายให้ฟัง การดูแลรักษาคอมพิวเตอร์จะแบ่งออกเป็นสองประเภท คือฮาร์ดแวร์กับซอฟต์แวร์ รวมสองประเภทนี้จะมี ห้า ข้อ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ฮาร์ดแวร์กันก่อนเลย มี สอง ข้อ ข้อที่ หนึ่ง การเลือกสถานที่วางให้ถูกต้อง เราไม่ควรวางคอมพิวเตอร์ชิดกำแพงมากเกินไป ถ้าวางชิดกำแพงมากเกินไป จะทำให้คอมพิวเตอร์ระบายความร้อนได้ไม่ดี เราควรจะวางห่างจากกำแพงประมาณ หนึ่ง ฟุต ข้อที่ สอง เราไม่ควรปล่อยให้ฝุ่นเกาะคอมพิวเตอร์ของเรามากจนเกินไป เราควรเช็ดทำความสะอาดอยู่บ่อยๆ ต่อมาจะเป็นส่วนของซอฟต์แวร์นะครับ ข้อที่ สาม เราควรจัดหมวดหมู่บนหน้าจอลงโฟลเดอร์ให้เรียบร้อย แถมยังช่วยให้คอมพิวเตอร์ไม่ทำงานหนักอีกด้วย ข้อที่ สี่ ข้อมูลหรือโปรแกรมที่ไม่ได้ใช้แล้วก็ลบออก เพื่อที่คอมพิวเตอร์จะได้ไม่ต้องประมวลผลโปรแกรมนั้น ข้อที่ ห้า ควรมีโปรแกรมแอนตี้ไวรัสไว้ภายในเครื่อง นอกจากนี้ยังควรทำความสะอาดฮาร์ดดิสก์ด้วยโปรแกรมเฉพาะ เพื่อช่วยให้คอมพิวเตอร์มีประสิทธิภาพที่ดีขึ้น ทริคในการเช็คสเปคคอมนะครับ ให้เราคลิกขวาที่รูปไอคอนด้านซ้ายล่าง เราจะมีแถบขึ้นมาให้เราเลือก ให้เราเลือกคำว่า System กดเข้าไปจะมีรายละเอียดโชว์บอกทั้งหมด